ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่ามีคนมาช่วยเหลือ ทำให้พ้นอันตรายแบบเฉียดฉิว ฝันว่ามีคนมาช่วยเหลือ ทำให้พ้นอันตราย ฝันว่าได้รับความช่วยเหลือ ได้รับความช่วยเหลือตอนเดือดร้อน แปลว่าอะไร แน่นอนเลยมันก็มีคนที่มันไม่ชอบคุณอะ <laughs> คนที่เขาชอบคุณมันก็มี แต่ไอคนที่มันไม่ชอบคุณอะมันก็มีไง ช่วงเนี้ยคุณจะมีอุปสรรค ขวากหนามเกิดขึ้น ท่านจะมีอุปสรรคขวากหนามเกิดขึ้น มีการทะเลาะขัดแย้ง ภายในกลุ่มงาน ถูกคนรอบข้าง ตั้งตัวเป็นศัตรู มีการต่อสู้แข่งขัน ช่วงนี้คุณต้องทำงานหนัก หาเงินเลี้ยงดูตัวเอง ไม่มีใครให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงิน ณ เวลาเนี้ยตอนนี้ดวงไม่ดีเท่าไหร่ เป็นช่วงที่คุณต้องดิ้นรนทำงานหนัก เพื่อหาเลี้ยงดูตัวเอง ไม่มีคนให้เงินใช้ ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากใครเลย ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากใครเลย แถมมีศัตรูคอยกลั่นแกล้งปั่นป่วนให้ยุ่งยาก ช่วงนี้คุณจะมีความสุขกับการกิน มีความสุข กับการดื่มเหล้า สูบบุหรี่ ช่วงนี้มีอุปสรรคหลายๆอย่างเข้ามา คุณมีความสุขกับการดื่มเหล้า การกิน เนี่ยมีคนนินทา มีคนตั้งตัวเป็นศัตรู ช่วงนี้มีคนคิดถึงคุณในทางไม่ดีหลายคนด้วย ตอนนี้เป็นช่วงที่แบบแปลกนะ มีคนนึกถึงคุณในทางไม่ดีอ่ะหลายคน เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ สุขภาพร่างกายของคุณเนี่ย ก็อาจจะอ่อนแอ ลงได้ มีความอิจฉาริษยา มีความอิจฉาริษยา มีคนคิดถึงคุณในทางไม่ดี หลายคน ทั้งผู้ชาย ผู้หญิง เนี่ยมีผู้ชายผู้หญิงและหลายคนเนี่ยนึกถึงคุณในทางไม่ดี หรือไม่คุณน่ะ ไปขัดผลประโยชน์เขา เขาก็เลย ไม่ชอบคุณน่ะ คุณไปขัดผลประโยชน์เขาไง เขาก็เลยไม่ชอบคุณค่ะ เลขนำโชค 5 7 3 5 7 3 รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มา เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป กรุณาแอดไลน์มาที่ เอทาลอต24 ใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กทั้งหมด A E T A R O T 24 เอทาลอต24 รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านที่สนใจกรุณาไลน์มาเท่านั้น เพราะเอ๋ไม่สะดวกจะรับสายมือถือ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ